ข้อความในลายพระหัตถ์ใต้พระรูปดำรงราชานุภาพให้พระยาโบราณ เมื่อกลับจากยุโรปพุทธศักราช 2473 แสดงถึงการที่ทรงคุ้นเคยกับพระยาโบราณราชธานิน สมุหเทศาภิบาลมณฑลกรุงเก่า ผู้รอบรู้ภูมิสถานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาอย่างลึกซึ้ง และเป็นบุคคลที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเชื่อถือ ยกย่องความอุตสาหะภาคเพียรในการสอบค้นเกี่ยวกับเรื่องกรุงเก่าผู้หนึ่ง เช่น เมื่อจะทรงพระนิพนธ์พงศาวดารรัชกาลสมเด็จพระเอกาทศรส โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระยาโบราณช่วยค้นหนังสือถวายบ้าง ค้นหาเรื่องชนต่างชาติที่มาตั้งบ้านเรือนในกรุงศรีอยุธยาบ้างเป็นต้น เมื่อพระยาโบราณถึงแก่อนิจกรรม ได้ทรงแต่งประวัติประธานเป็นครั้งสุดท้ายด้วย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย